คนอาจกินเป็นประจำสำหรับลูกชิ้นเต้าหู้หรือลูกชิ้นแคะที่นิยมใส่กับเมนูก๋วยเตี๋ยว ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมนูของชาวจีนแคะจึงทำให้บางพื้นที่อาจหากินยาก แต่ถ้าเป็นตลาดเก่าแก่ออกแนวจีนๆอาจจะหาซื้อกินได้ง่าย ด้วยรสชาติที่อร่อยมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่ในตัวของมันเอง เวลาเดินผ่านน้ำซุปหอมส่งกลิ่นหอมมาแต่ไกล นอกจากจะนำลูกชิ้นแคะไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวแล้ว ยังสามารถนำไปทำเป็นเมนูยำรสแซ่บตามใจชอบได้อีกด้วย พูดแล้วน้ำลายไหลอย่ารอช้าเลยค่ะ มาดูสูตรส่วนผสมแล้วก็มาลองทำไปพร้อมกันเลย ส่วนผสม หมูสามชั้นหรือหมูตรงส่วนคอสับหนึ่งถ้วย กุ้งแห้งตัวโตหนึ่งส่วนสามถ้วย รากผักชีสามราก พริกไทยป่นครึ่งถ้วย เต้าหู้ขาวตัดสี่ สามแผ่น แป้งเท้าหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมห้ากีบ เกลือป่นครึ่งช้อนชา เต้าหู้พวงสิบอัน วิธีทำลูกชิ้นเต้าหู้หรือลูกชิ้นแคะ หนึ่ง เลาะหนังหมูสามชั้นออก หรือใช้เนื้อหมูตรงส่วนคอที่มีความหนืดเหนียวพอสมควร สับไม่ต้องละเอียดมาก สอง นำกุ้งแห้งมาสับแบบเดียวกับหมู สาม โขลกรากผักชี กระเทียม พริกไทย เกลือให้ละเอียด สี่ นวดข้อที่หนึ่ง สอง สาม และแป้งเท้ายายหม่อมเข้าด้วยกัน นวดนานๆจนเหนียว และปั้นเป็นก้อนเล็กๆทอด ชิมดูและปรุงรสตามชอบ โดยแบ่งออกเป็นสามส่วนเพื่อทำเป็นไส้ ห้า หั่นเต้าหู้ขาวเป็นชิ้นพอคำ แล้วผ่ากลางอย่าให้ขาด ปั้นไส้เป็นก้อนกลมๆใส่ในเต้าหู้ หก เต้าหู้พวงผ่าสอง ใส่ไส้เช่นเดียวกัน เจ็ด เอาข้อที่ห้าและหกไปนึ่งไฟแรง แปด ส่วนที่สามคือปั้นเป็นก้อนขนาดลูกชิ้นแล้วนำไปทอดในน้ำมันร้อนๆ คู่มือการลงทุน เงินลงทุน แป้งกิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท หมูสับกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท กุ้งแห้งกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท วัสดุอุปกรณ์ เตาถ่าน กระมัง หม้อนึ่ง กระทะ ตะหลิว น้ำมัน มีด ตะแกรง ทัพพี ครก สาก ถุงพลาสติก สำหรับสูตรการทำลูกชิ้นเต้าหู้ ใครที่ได้ลองทำกินกันแล้วเป็นอย่างไร มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ หรือจะมาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ